ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงมีภารกิจในการปลูกไม้ยางหอม ซึ่งเป็นต้นบอสเวเลีย หรือต้นกำยานนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นต้นกำยานที่มีใบสีฟ้า เป็นตัวท็อปที่ลุงเลือกมาแล้วก็คัดสรรอย่างดีสำหรับระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ลุงได้ collect เก็บรวบรวมสายพันธุ์ของกำยานมา แล้วก็มาทดสอบมาดมกลิ่น มาขุดรากดมกลิ่น แล้วก็ติดตามการเจริญเติบโต แล้วก็ปลูกที่สวนลุงเอง หลังจากนั้น 20 กว่าสายพันธุ์ที่เราได้มาเนี่ย มันก็จะมีตัวหอม ตัวไม่หอม แล้วก็ตัวดีและตัวไม่ดี ตัวเด่นและตัวด้อยนะครับคำว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะพูดไม่ได้ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีทุกตัว แต่ว่าดีในคนเด่นในคนละแบบนะครับ แต่ว่าลักษณะของลุงที่ลุงออกแบบไว้ว่าอยากจะทำสวนแบบให้มันเป็นสวนที่มีกลิ่นหอม เป็นสวน aromatherapy เป็นสวนที่แบบว่า retreatment นะครับ retreat นะครับ เป็นสวน wellness retreat ซึ่งออกแบบมาเพื่อที่จะให้นำน้ำมันหอมระเหยนั้นมาใช้ ซึ่งมันก็จะมีหลาย ๆ ตัวที่มีน้ำมันหอมระเหยที่หอม แต่มันก็จะเด่นแตกต่างกันออกไปอย่าง Boswellia sacra เนี่ยจะใช้ยางในการทำน้ำมันหอมระเหยนะครับ ลักษณะของใบจะนำมาทำเป็นชา แต่ก็ไม่ได้มีกลิ่นหอม ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสำหรับการทำชา การทำบอสเวเลียหรือการทำ wellness retreat product เนี่ยมันก็จะต้องรวมไปถึงการสร้าง Product ที่มีความแตกต่างกันออกไปในลักษณะของมันเองนะครับ ก็คือ Boswellia sacra เหมาะที่จะทำเป็น essential oil มากกว่า แต่ไม่เหมาะที่จะทำเป็นอย่างอื่น เพราะว่าใบมันมีกลิ่นฉุนมาก แต่ถ้าเอาใบของ Boswellia sacra มาทำเป็นชา ก็ต้อง blend ร่วมกับกลิ่นอื่น เพราะว่ามันมีกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเหม็นเขียว แล้วก็มีรสชาติที่ขมเฝื่อนในใบนะครับ ซึ่งอันนี้คือความจริงที่ทุกคนอาจจะไม่บอกเรานะครับ ขมเฝื่อนหื่นนะครับ ก็คือนี่คือใบของ Boswellia sacra ซึ่งเป็นบอสเวเลียอันดับแรกของโลกที่ลุงเคยเล่าให้ฟัง แต่ลักษณะของ Boswellia dioscoridis มีความหอมและหวานแล้วก็มีกลิ่น ซึ่งมีกลิ่นตั้งแต่ยอดสุดต้นยันรากของเขาเลย แล้วก็มีความแตกต่างและเด่นอยู่ที่ใบสีฟ้า ซึ่งลุงมองว่ามันเป็นอนาคตที่ดีมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่ลุงได้สัมผัสกับบอสเวเลียตัวนี้ แต่ตอนนั้นก็คือเราเห็นเรารู้เราสัมผัสแต่เราไม่มั่นใจเราก็ test ต่อไป ก็คือทั้ง test ด้วยตัวเองแล้วก็ testimonial กับ product กับลูกค้าอื่นๆนะครับว่าเขามีความพึงพอใจกับ product ตัวนี้ไหม ที่ผ่านมา ได้รับการยอมรับที่ดีแล้วก็100 ชิ้นของชาที่ลุงได้ส่งให้ลูกค้าไป มีความพึงพอใจใน product ตัวนี้มาก ซึ่งมีกลิ่นหอม ซึ่ง test ด้วยนะครับ test ร่วมกับชาของ Boswellia sacra ซึ่งทุกๆคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ชอบ กลิ่นหืน กลิ่นแรง แล้วก็มีความขมขมเฝื่อนๆในรสชาติของเขา ฉะนั้น ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดก็คือ Boswellia dioscoridis ซึ่งมีความ เป็น sweet gum ด้วยนะครับ ก็คือ gum ก็คือเรซินแล้วก็ยางของเขานั่นเองก็คือเป็นยางที่หวาน ซึ่ง มันไม่มีอะไรที่จะมาบอกได้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ดีที่สุดก็คือ The Materia Medica ของหนังสือที่เป็นของ บอสของ Dioscorides เนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่า เอกสารต่างๆที่มันยืนยัน แล้วก็นำไปใช้จดเป็นชื่อของ Boswellia dioscoridis ตัวนี้ในครั้งแรก ก็ยืนยันได้ว่า มันมีความแปลกและมีความเจ๋งมากๆ ซึ่งงานวิจัยไม่ค่อยจะมีให้เราเห็นแต่ ลุงได้ทดลองและวิจัยด้วยตัวเราเอง ในความเป็นไปได้ในอนาคตก็คือ เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่โดยไม่มีใครได้ทำแล้วก็ลงมือลุยในสิ่งที่เรามั่นใจนะครับ ลุงมั่นใจมากว่า Boswellia dioscoridis ตัวนี้ จะตอบโจทย์ในทุก Product ของลุงที่จะออกในอนาคตนี้ นะฮะนี่ไม่ใช่แค่ ส่วนแรกที่ลุงปลูกนะครับ ลุงปลูกส่วนแรก เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว 20 กว่าต้นนะครับ 20 กว่าต้นนั้นเป็นโคลนแรกที่ลุงได้ปลูกลงดินไป แต่เสียดายเวลาเสียดายโอกาสที่เราไม่ได้ดูแลรักษาเป็นอย่างดี ก็มีการไปฟอกเง็กเซียนบ้างใน บางต้นนะครับ ก็เป็นส่วนมากซะด้วยซ้ำไป แต่ครั้งนี้ ลุงบอกว่า เป้าหมายเราไม่ผิดคาดที่เราได้ลงมือทำในสิ่งนี้ เรามั่นใจมากว่า Boswellia dioscoridis ตัวนี้ จะตอบโจทย์ทุกๆคน แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆคนได้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนได้ติดตามว่าลุงจะได้ปลูกแล้วก็นั่นต่อไป แต่ว่าครั้งนี้ก็คือขั้นตอนการทำงานก็จะเป็นแบบว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวก Boswellia dioscoridis ชุดนี้นะลุงจะปลูกเพื่อที่จะเลี้ยงในกระถางแล้วก็ เอาใบมาใช้งาน เพราะว่าไม่มั่นใจที่จะปลูกลงดินกลัวหวาดระแวง ว่ามันอาจจะไม่สวยงามไม่งดงาม แล้วก็ไม่เจริญเติบโต แต่หลายๆหลายๆต้นที่ทดลองลงดินเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา มันอาจจะชะงักงานไปเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำแต่พอลุงเอาน้ำไปเติมให้มันในโคนมัน พอรดน้ำได้สักไม่ถึง 20 วันนะครับ มันก็แตกยอดออกมา มันพิสูจน์ได้เลยว่าทุกๆ ครั้งทุก ๆ ปีที่เราทำแบบนี้มันก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นมา ฉะนั้น น้ำมีความสำคัญในการเจริญเติบโต และก็สภาพอากาศที่เหมาะสมที่เขาชอบมากในสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับนี่คือสิ่งที่ยืนยัน ต่อจากนี้ไปก็คือลุงก็จะตั้งแปลง นะครับ จะตั้งแปลงตรงนี้ แล้วก็ปลูกลงดินไป เพราะว่าการปลูกในกระถางมันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ไปต่อ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ไปต่อแล้วไม่งามนะ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละการปลูกกระถางมันก็งามแบบนี้ ก็คือได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าการที่จะยืนต้นขึ้นมา แล้วก็ ปริมาณของ วัตถุดิบที่เราจะต้องนำไปกลั่นเป็นสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยมันก็น้อย ฉะนั้นการปลูกลงดิน แล้วอนาคตอาจจะต้องตอนกลับขึ้นไปเพื่อปลูกลงกระถางเพราะเรายังมีกระถางเหลือหลังจากที่เราปลูกก็เป็นไปได้ เช่นกันนะครับ เราดูว่าเราจะ ปลูกแบบไหนต่อไป ลุงจะตั้งถางแล้วก็ วางกระถางเรียงแนว เสร็จวางกระถางเรียงแนวเสร็จแล้วลุงจะรดน้ำเพราะว่าดินที่นี่แข็งมากนะครับ ดินที่นี่เป็นดินทรายแล้วก็แข็งมากขุดไม่ค่อยลง ฉะนั้น วิธีการก็คือวางกระถางลงไป แล้วก็เอาน้ำลดลงไป แล้วน้ำจะซึมลงไปใต้กระถาง พอน้ำซึมลงไปใต้กระถางปุ๊บเราจะขุดง่ายขึ้น แล้วเราก็ปลูกลงไปแบบชิวๆนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า ลุงจะปลูกแบบไหน เดี๋ยวลุงขออนุญาตเรียงกระถางแป๊บนึงเดี๋ยวลุงมาถ่ายต่ออีกเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นต่อเนื่องกันไปนะครับ หลังจากที่เราวางไว้แล้วก็รดน้ำไว้นะครับรดน้ำในกระถางเสร็จแล้วเราก็ พอดินชื้น ดินชื้นเราก็ขุดหลุม หลังจากขุดหลุมเสร็จ เราก็จะปลูกต่อไป แต่ว่าก่อนที่เราจะปลูกเราก็เอาน้ำลดลงไปก่อน เพื่อให้มัน ชุ่มนานๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆเนี่ยนะครับขุดหลุมเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ให้เต็มหลุมเลย นะ วิธีการปลูก Boswellia ที่สวนลุงปีตินะ เนี่ยทำอย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่ได้ผลดี ดีกว่าทำแบบลวกๆแล้วโอกาสตายสูง ลุงไม่ดายหญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดายหญ้าทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวก็ให้จัดการวัชพืชอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือ วิธีการปลูกต้น Boswellia dioscoridis ซึ่งอย่างที่ลุงบอกก็คือตัวนี้ มันถูกรับเลือกแล้วนะ มันถูกคัดเลือกแล้วรับเลือกแล้วจากลุงว่ามันเป็น Boswellia ที่เจ๋งพอสมควร เจ๋งมากนะครับ ก็ ใบหอมด้วยแล้วก็ยางหอมด้วยนะ ก็เลย ลงแปลงเพิ่มปริมาณ เพื่อที่จะรองรับอนาคต เพราะว่าเคยส่งไปที่ญี่ปุ่นแล้ว เพื่อนที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าโอเค ดีมาก อยากจะได้ต่อไปก็คือ ถ้าขนาดนั้นที่เราทำก็คือมันยังไม่มากพอก็ไม่กล้ารับปากเพื่อนนะครับ ว่าเราจะส่งในปริมาณที่เพียงพอให้ได้หรือเปล่า ก็ครั้งนี้เราก็พยายามที่จะทำ ตั้งใจ ลงมือทำตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็ลงมือทำมันซะ วิธีการปลูกกำยานหรือ Boswellia dioscoridis นะครับเนี่ยลุงก็ใช้วิธีการขุดหลุมปลูก ตอนแรกเลยนะเอากระถางมาวางแล้วก็รดน้ำในกระถางอย่างเงี้ยเพื่อให้น้ำมันไหลลงใต้ตูดกระถางแล้วก็ไปเติมความชื้นในพื้นดินเสร็จแล้วเราก็ยกกระถางออกแล้วก็ขุดหลุมนะครับขั้นตอนมันก็จะเป็นอย่างนี้พอขุดหลุมเสร็จแล้ว เนี่ยอย่างหลายๆหลุมเราขุดหลุมเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำเติมเข้าไป เพื่อที่ให้มันเกิดความชื้นขึ้นแล้วก็เราจะได้ปลูกในอันดับสุดท้ายนะครับ โดยที่หลังจากปลูกแล้วนี่แทบไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับว่าเพราะว่า เรารดน้ำได้ชื้นแล้วนะฉ่ำแล้วนะ ช่วงนี้ที่สวนลุงฝนไม่ค่อยตกนะครับก็เลยต้อง รดน้ำแต่ว่าอนาคตอีกไม่กี่วันน่าจะตกเพราะว่าฟ้าเริ่มมืดๆครึ้มๆมาแล้วนะ ลักษณะของการทำ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับปริมาณการปลูกก็เริ่มทีละ 10-20 ต้นนะครับวันนี้เป้าหมายลุงก็จะประมาณ20 ต้นนะครับ เนี่ยมันก็มีต้นใหญ่ต้นเล็กคละกันไป นะครับก็รดน้ำเติมน้ำให้เต็มหลุมนะ พอเติมน้ำให้เต็มหลุมแล้วค่อยปลูกนะครับใส่ใจตัวนี้ให้ความสำคัญกับ จุดเริ่มต้นที่มันกำลังจะที่เรากำลังจะทำกันนะครับเพราะว่าถ้าจุดเริ่มต้นมันไม่ดีมันก็ล้มเหลว เนาะมันก็ไปฟ้องเง็กเซียนได้ ฉะนั้น เริ่มต้นให้ดี ตั้งหลักให้ดีแล้วก็สละเวลานิดนึงดูลักษณะของ Boswellia นะครับ dioscoridis ซึ่ง กำลังเติบโตตัวนี้ก็ประมาณสูงเลยมันเป็นเมตรเลยครับแต่ละต้นนะต้นใหญ่มากนะแล้วก็แข็งแรงมากๆเพราะว่าเราเลี้ยงในกระถางมานานมากๆแล้วก็ คือแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราจะปลูกต้นกำยานหรือ Boswellia อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ไม้พวกเนี้ยเราควรเลี้ยงในกระถางให้มันแข็งแรง นะครับให้รากมันเดินเต็มกระถาง แล้วก็มีความ คือแบบมั่นใจอะว่ามันแข็งแรงมันแตกยอดออกมาใหม่ แล้วก็ดึงกระถางดึงต้นขึ้นมาแล้วก็ไม่หลุดจากกระถางหรืออะไรประมาณนี้นะเวลาทดสอบหลายๆอย่าง ก่อนที่จะนำมันมาปลูกเพราะว่าเราต้องเชื่อมั่นได้ว่าการปลูกแต่ละครั้งมันต้องรอด ถ้าปลูกแล้วมันไม่รอดมันก็ล้มเหลวพอมันล้มเหลวเสร็จปุ๊บซ้ำๆซ้ำๆมันล้มเหลวซ้ำๆเราก็จะรู้สึกไม่อินไม่ work กับมันแล้วไม่ค่อย happy กับสิ่งที่เราทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่เราทำฉะนั้นการที่เราจะมีความสุขกับมัน เราต้องทำให้มันดีแล้วก็เอาใจใส่ในจุดเริ่มต้นของมันด้วย นะครับในแต่ละครั้งที่เราลงมือทำตัวนี้ก็คือวิธีการปลูก Boswellia dioscoridis นะครับเพื่อนๆลองติดตามลุงดูว่าวันนี้ลุงจะปลูกกี่ต้นกี่กระถางแล้วก็ เป้าหมายลุงจะทำเป็นคลิปยาวๆให้นะครับว่าปลูกเพราะอะไรปลูกทำไมนะแต่ว่าตอนนี้เราก็ทำคลิปสั้นให้ทุกคนได้รู้กันก่อนว่า วันนี้ลุงทำอะไรอะไรประมาณนี้เนาะ นี่นะครับประมาณนี้ครั้งนี้คือรอบที่2ที่ลุงรดน้ำแล้วนะลุงลงน้ำแล้วนะครับ ลุงลง 2-3 ครั้งเลยนะ ก็เรียบร้อยดีแล้วนะครับสำหรับการปลูกต้น Boswellia dioscoridis ของลุงนะ ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้นะครับ ก็ ประมาณสัก ลุงจำไม่ได้ว่าเวลาเท่าไหร่ก็ใกล้เที่ยงแล้วน่าจะเที่ยงแล้วนะฮะเนี่ย ก็คือตั้งแต่เช้าจนเที่ยงนะ เราใช้เวลาพอสมควรในการปลูก Boswellia dioscoridis ตั้งแต่ขนมาแล้วก็เอาน้ำรดเพื่อให้น้ำลงไปในกระถางแล้วซึมใต้ต้นกระถาง ใต้ตูดกระถางไปอยู่ที่ในดินแล้วก็ให้มันขุดหลุมง่ายๆนี่คือขั้นตอนวิธีการทำ ก็แล้วหลังจากนั้นก็ปลูกนะครับพอขุดหลุมเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับเอาน้ำใส่ในหลุมด้วยให้มันชื้นไปไกลๆนะครับเก็บความชื้นเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็ปลูกลงดินไปแล้วก็กลบดินนะแล้วก็รดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ลุงจะ ไม่ค่อยเอาวัชพืชออกข้างๆนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเขาตั้งตัวได้เขาตั้งต้นได้เพราะว่าอาจจะมีรากพืชที่จะไปช่วยเกาะเขาไม่ให้ลมพัด ให้ต้นเขาโยกหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับก็คือไม่ถอนหญ้าก่อนเก็บหญ้าไว้แบบนี้ก่อน นะครับนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณ10กว่าต้นนะครับ10กว่าต้นนะแถวนี้แล้วก็มี อีกส่วนหนึ่งที่ทำเรียบร้อยเช่นกันก็คือ Boswellia ลูกผสมนะครับตัวนี้เป็น Boswellia nana ผสม Boswellia asplenifolia เป็นลูกผสมนะครับ ก็คือตัวนี้ก็กลิ่นหอมเจ๋งเหมือนกันเพราะว่าที่คิดว่าเอามาลงปลูกลงดินเพราะว่าอนาคตเราอาจจะมีรูปแบบการแปรรูปแล้วก็เอากลิ่นขึ้นมา test ต่อไปนะครับว่า สกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยแล้วคุณสมบัติมันจะเป็นยังไง เพราะตามที่เราดมกลิ่นด้วย visual แล้วเนี่ยก็คือเราเอามาดมดูด้วยจมูกเรามันก็คือดีนะแต่ว่าถ้าเราสกัดแล้วมันจะได้แบบไหนต้องคอยติดตามอีกทีหนึ่งรอให้ใบมันออกเดี๋ยวลุงจะไป test การสกัดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ประมาณสัก10 กว่าต้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ15ต้นนะครับก็คือลงดินไปเรียบร้อยนะครับก็คือประสบความสำเร็จมากวันนี้นะแล้วก็มีการเก็บนิดหน่อยก็คือการรดน้ำ ที่สวนลุงเป็น แปลงที่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับก็คือ ใช้น้ำในการรดจากโซลาร์เซลล์เมื่อไหร่ที่มีแดดเราก็จะรดกัน ถ้าลุงปลูกแบบนี้แล้วใช้วิธีการปลูกแบบนี้ต้น Boswellia จะไม่เหี่ยวนะครับจะไม่เหี่ยวหรือเฉานะครับก็คือยอดอาจจะปกติและคงที่อยู่ต่อไป นะครับแค่สังเกตดูง่ายๆนะแต่ว่าเย็นนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเหี่ยวหรือเปล่าแต่คุณสมบัติ ลักษณะน่าจะดีนะครับน่าจะดีเพราะว่าเราใส่ใจมากในการปลูกครั้งแรก โอเค อย่างที่เห็นนะครับก็คือเป็นอย่างนี้แหละส่วนนี้ก็จะเป็นป่าเลมอนนะก็จะมาชนต้นเลมอนพอดีเนาะตรงนี้เป็นโซนเลมอน นะครับ ก็ Boswellia อีกต้นหนึ่ง ก็คือจะเป็นแบบนี้นะก็ถ้าเราดูจากฝั่งนี้ไปมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เป็นแถวไปแถวยาวไปแล้วฝั่งกันนู้นก็ที่ปลูกมาแล้วก่อนหน้านั้น 3-4 วัน แล้วก็อีกส่วนในนู้นก็ปลูกแล้วประมาณ10 วันนะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นอันนี้ปลูกก่อนหน้านั้นแล้วนะครับประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับ ไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โตนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับมันนิ่งอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือนักกล้ามนะครับ Boswellia neglecta นะครับ ก็มีอาการอะไรบางอย่างเราก็ต้องมาเคลียร์ใต้ต้นก่อนแล้วก็รดน้ำนะครับ ให้น้ำอย่างเหมาะสมแล้วมันก็จะเจริญเติบโตได้ดี ตัวนี้เราจะเคลียร์แล้วก็จัดการหญ้าวัชพืชให้หมด ให้เตียนโล่งแล้วก็ให้เดินสะดวกสบายในอนาคตต่อไป เพื่อที่จะได้เดินมาเก็บบอสเวเลียไปสกัดแล้วก็ไปกลั่นนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงที่ผสมผสานไม่มีก็จะมี tea tree ก็จะมี Commiphora มดยอบนะครับ ก็จะมีมดยอบจากหลาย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 แหล่งหลายประเทศมารวมกันอย่างลินานอเนี่ย ก็ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าก็ไม่งาม เพราะว่าไม่ได้รดน้ำคือการรดน้ำเนี่ยมันก็รดไม่ถึงนะครับ ก็เลยทำให้บางทีก็ชะงักไปบ้างอย่าง Boswellia sacra ต้นนี้นะหลาย ๆ ต้นด้านในนู้นงามมากเลย แต่ต้นนี้ใบแห้งใบเหี่ยว เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางทีต้นอื่นได้น้ำหมดเลย แต่เขาไม่ได้น้ำต้นเดียวเขาก็เลยร่วงนะครับ แต่ว่าโอกาส ก็จะกลับมาเหมือนเดิมได้ เพราะว่ามันเริ่มมีปฏิกิริยาต่อการดูแลเอาใจใส่ของเราแล้วนะครับลิลานอต้นนี้มันก็เกิดขึ้นมาเหมือนกัน ฉะนั้น มันก็มีเริ่มมีใบแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงที่หนาเตอะมากนะ เป็นบอสเวเลีย ร่วมกับอาบุสลา บุสลาบอสเวเลีย ตัวนี้บุสลา แล้วก็ Commiphora แล้วก็ Commiphora นะครับ เป็นมดยอบ ซึ่ง ผสมผสานกันว่าอนาคตมันอาจจะแน่นกว่านี้ เพราะว่ามันปลูกถี่กันมาก แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเพราะเราจะเคลียร์หญ้าวัชพืชออกตรงนี้ให้หมดแล้วก็ให้เดินสบาย โอเคครับผม วันนี้ลุงปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอเวลาพักผ่อนก่อนสัก เพลียมากๆเลย ถ้าใครสนใจต้นไม้ Boswellia dioscoridis หรืออะไรก็แล้วแต่ ลิงก์ใต้คลิปของลุงนะครับ ลุงแปะลิงก์ไว้ให้ว่ามีร้านค้าหรือติดต่อลุงได้ ทักทายลุงได้ ไม่ต้องโทรนะครับ เพราะว่าลุงไม่ค่อยมีเสียงเก็บเสียงเอาไว้เพื่อทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็ถ้าไม่มีธุระจำเป็นอะไรก็ไม่ต้องโทร ก็ใช้วิธีการทักแชทมาเดี๋ยวลุงจะรีบตอบกลับไปอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ขอบคุณมากๆทุกๆคนที่ติดตามกด follow คลิปลุงเอาไว้ลุงจะมาเล่าเรื่องบอสเวเลียและเรื่องราวต่างๆ ของกำยานให้ฟังต่อไป ขอบคุณมากๆครับ